สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนน้องๆปราบโสด
เอ้ยโปรดทราบ
พวกพี่นะคะมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือที่น้องๆเรียกกันว่า Bangmod นั่นเองค่ะ พวกพี่นะคะอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือมีตัวย่อว่า IT ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับพวกพี่กันก่อนว่าชื่ออะไรกันบ้างแล้วก็ติดเข้ามารอบไหนค่ะ พี่นะคะชื่อเฟชชี่ติดรอบ portfolio โครงการ Active Requirement หรือที่เรียกสั้นๆว่าโครงการ AR ค่ะ
พี่ชื่อพลอยนะคะ ติดรอบ AR เหมือนกันค่ะ มารอบเดียวกันค่ะ
พี่ชื่อฟ้าติดรอบ portfolio โครงการเรียนดีค่ะ
พี่ชื่อไอนะคะ ติดรอบ2โควต้าโครงการคัดเลือกโดยใช้คะแนน GAT PAT ค่ะ
ส่วนพี่ชื่อมนนะคะ ติดรอบ 3 รอบรับตรงร่วมกันค่ะ แล้วก็คณะของเรานะคะ ก็ยังมีอีก 2 สาขาย่อยๆ เลยก็คือ CS หรือว่าเราจะเรียกว่าวิทยาการคอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วก็ DSI นวัตกรรมบริการดิจิทัลค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาแนะนำเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในตอนปีหนึ่งนะคะ วิชาภาคเรามีกี่วิชานะคะ
เรามีวิชาภาคกันทั้งหมด 9 ตัวค่ะ
แล้วก็วิชาบังคับจำนวน 5 ตัว ซึ่งในเทอมหนึ่งนะคะ เราก็จะเรียนอันแรกเลยก็คือ INT 100 ก็คือ Information Technology Fundamental ก็จะเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีภาพรวมในมุมกว้างๆ แล้วก็จะสามารถนำไปต่อยอดในวิชาอื่นๆได้ ก็เช่น Design Thinking เราก็จะไปเจออีกทีในตอนเทอม 2 ในวิชา
อืม UX
UX ก็คือ INT 104 นะคะ แล้วเราก็จะเรียนเกี่ยวกับ Cloud Service การเขียน Flowchart แล้วก็ Tech Trend อะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น INT 102 หรือว่า Web Technology วิชานี้ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับการเขียนเว็บไซต์โดยใช้ภาษา HTML แล้วก็ CSS ค่ะ แล้วก็ในวิชานี้เราจะมีโปรเจกต์ด้วยนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ตอนเทอมหนึ่งพวกพี่ก็ ทำโปรเจกต์มาเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับโปรเจกต์ในหัวข้อถัดไปนะคะ ตอนนี้เรามาต่ออันนี้ก่อน อันที่ 3 วิชาที่เราจะเรียนก็คือ INT 101 Programming Fundamental อันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานการเขียนโปรแกรมภาษา Java นะคะ ก็จะมีทั้งการสร้างคลาส
อืม
Object การกำหนดตัวแปร แล้วก็ชนิดของตัวแปรต่างๆ รวมถึงการเขียนโปรแกรม เชิงวัตถุใช่ไหมเรียกว่าอะไรนะคะพี่ไอซ์
ใช่ อ๋อ OOP ค่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับ logic ต่างๆ ก็มี for loop while loop แล้วก็ if else อะไรประมาณนี้ค่ะ
น้องๆก็จะได้ฝึก logic กันแบบ เข้มข้นเลย
สุดๆเลยค่ะ
ใช่
ต่อไปวิชาภาคตัวสุดท้ายนะคะ ที่เราจะเจอใน เทอมหนึ่งก็คือ INT 114 Discrete Mathematics นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ เนื้อหาก็จะเป็นที่เราเจอในตอนมปลาย แล้วก็อาจจะมีต่อยอดเพิ่มขึ้นมาเนื้อหาสอดแทรกอาจจะยากขึ้น
นิดนึง
ใช่ใช่
ใช่
เรื่องที่เรียนก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเซตตรรกศาสตร์ ฟังก์ชันความน่าจะเป็นการเรียงสับเปลี่ยนแล้วก็ทฤษฎีกราฟอะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วนอกจากวิชาภาคนี่เราเจอวิชาอะไรอีกไหม
อ๋อ ก็เจอวิชาบังคับที่เราต้องเรียนนะคะ ก็จะมี3ตัวด้วยกัน ก็คืออันแรกเลย
สำคัญมากก็คืออังกฤษ
ใช่อังกฤษ
ใช่
อันนี้ แล้วแต่คนนะคะ มันจะมีอยู่
สองตัว
สองตัว ถ้าจะดูตามคะแนนโอเน็ตถ้าสมมติว่าได้น้อยกว่า 41 คะแนน ก็จะได้ไปอยู่อิงหนึ่ง General English ถ้ามากกว่าก็คืออิงสอง
ก็ Academic
อืม ใช่ค่ะ
English ค่ะ220
แล้วก็จะเหลือวิชา Gen อีก2ตัว ก็คือ Gen 100ก็หรือว่า Gen พละ ใน IT ของเรานะคะ จะมีให้เลือกอยู่ 4 อย่าง ก็คือ
ลีลาศใช่
ปิงปอง
แล้วก็มี เทนนิส
แล้วก็แบดมินตันค่ะ
มี4ตัวให้น้องๆเลือกกันก็ต้องไป แข่งกันเลือกว่าใครได้ไหนก่อนนะต้องไปแย่งกันเองตอนลงทะเบียนนะคะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราจะเจอนะคะ ก็คือ Gen 121 จะเป็น Gen เกี่ยวกับการแก้ปัญหาพวกนี้ค่ะ
พวกพี่ก็จะเรียกกันว่าเจนปัญหา ใช่เจนการแก้ปัญหา
ใช่ค่ะ
ก็เทอมหนึ่งก็มีแค่นี้
ใช่
เราไปดูเทอมสองกันนะ แล้วก็วิชาที่น้องๆจะเจอในปี1ของเทอม2นะมันจะมีวิชาภาคทั้งหมด5ตัว ตัวแรกก็คือ INT 104 User Experience Design หรือว่า UX UI นะ ในวิชาเนี้ยน้องๆก็จะได้เรียนเกี่ยวกับแบบพวกการออกแบบที่เน้นการตอบสนองของ User นะ เน้นให้ User เนี่ยใช้งานสะดวกมากที่สุดอะไรประมาณนี้ วิชานี้เราก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆให้ทำอีกแล้ว ก็คืออาจารย์ก็จะให้น้องๆเนี่ยไปคิดแอปที่สนใจอยากจะทำอะไรเงี้ย ก็จะใช้กระบวนการคิดแบบ Design Thinking ที่เราเรียนกันใน IT Fun ของเทอมที่แล้วด้วย แล้วก็วิชาต่อไปนะก็จะเป็น INT 103 Advanced Programming อันนี้น้องๆก็จะเรียนต่อยอดมาจาก Compo หรือว่า INT 101 ตอนเทอมแรกนะ
ก็อยากให้น้องๆจำเนื้อหาที่เราเรียนในตอนเทอมหนึ่งไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าจะนำไปใช้เยอะมากจริง
ใช่เหมือนมันเรียนต่อยอดขึ้นมา แต่ว่าในวิชาเนี้ยมันก็แค่ลงเนื้อหาที่ว่าซับซ้อนแล้วก็ลึกขึ้นนิดนึง
ๆใช่ค่ะ
ก็ตัวอย่างก็อย่างเช่น พวกพี่ก็จะเรียน Inherit หรือว่าการสืบทอด อะไรประมาณนี้ แล้วก็ Collection Framework ก็จะเป็นชุดคำสั่งที่ Java เนี่ยเขียนมาให้แล้ว น้องๆก็จะได้เรียนว่า เอ้ย มันมีตัวอะไรบ้าง แล้วก็มันเอาไปใช้ยังไงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ในวิชาเนี้ยน้องๆก็จะได้เรียนแบบว่าเอา Java กับ Database มาเชื่อมกันอะไรประมาณนี้ วิชาต่อไปก็คือ INT 107 หรือว่า Computing Platform Technology นะ ก็อันนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เรียนว่าแต่ละตัวเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็แต่ละส่วนอ่ะมันทำงานร่วมกันยังไง อะไรประมาณนี้ แล้วก็ INT 105 นะ ก็จะเป็น
Database
ใช่ Basic SQL อันเนี้ยน้องๆก็จะได้เรียนคำสั่งพื้นฐานของ SQL ภาษา SQL เนี่ยเป็นภาษาที่เอาไว้จัดการกับ Database หรือว่าฐานข้อมูลนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของวิชาภาคก็คือ INT 200 INT 200 เนี่ยก็คือ Data Structure and Algorithm วิชาเนี้ยเป็นวิชาอารมณ์ประมาณว่าถ้าน้องเจอโจทย์ปัญหาแบบประมาณนี้น้องๆจะใช้ logic ใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหายังไง ก็คือน้องๆอ่ะจะใช้ Data Structure กับอัลกอริทึมอ่ะอันไหนถึงจะทำให้โปรแกรมของน้องอ่ะมีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็นอกจากวิชาภาคค่าตัวนี้แล้วนะ
วิชาบังคับที่เราจะได้เจอมีกี่ตัวนะ
มี2ตัวเทอมนี้ก็ที่สำคัญเลยก็คืออังกฤษ ถ้าในเทอมที่แล้วอ่ะน้องๆเรียน Eng 1ในเทอมนี้น้องๆก็จะต้องมาเรียน Eng 2ต่อก็คือ Academic English แล้วก็ถ้าเทอมที่แล้วน้องๆเรียน Eng 2เทอมนี้ก็จะมาเจอ Eng 3ก็คือ LNG 332ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Business ค่ะ แล้วก็วิชาบังคับอีกตัวหนึ่งก็คือ Gen 11 หรือว่า
111
Gen คนดีนั่นเอง ก็ตามชื่อเลยเราก็จะเรียนแบบว่าจริยธรรมพื้นฐานที่พวกเราเนี่ยควรจะมีแบบในการทำงานกลุ่มในการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็
แล้วก็การทำจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือสังคมนะคะ
ใช่ อันนี้ก็อาจารย์ก็จะให้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับแบบว่าไปช่วยเหลือสังคม
ใช่ วิชานี้คือเราจะได้เรียนกับเพื่อนๆในคณะอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นปีของพี่พี่ก็เรียนกับคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ
ใช่แล้วก็อุตสาหการด้วย
ใช่
ใช่ก็ได้ทำงานกับเพื่อนๆพี่ๆต่างคณะด้วยก็เป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งเนาะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะได้เรียนกันในตอนปีหนึ่งนะคะ
ก็ชิวๆเนาะ
สู้ๆนะคะน้องๆ
ค่ะสำหรับวิชาที่ชอบนะคะพวกพี่สามคนก็จะเป็นวิชา
Discrete Mathematics ค่ะ
Discrete Mathematics ค่ะ
ค่ะเป็นวิชาคณิตนะคะ ที่เป็นเนื้อหาที่มาจากแบบมปลายแล้วก็เพิ่มความยากขึ้นมานิดนึง ก็เลยคิดว่าวิชานี้ก็เรียนพอได้ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวที่ชอบวิชานี้เพราะว่าเป็นคนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันง่ายต่อการเรียนนะคะ
แล้วก็ที่ชอบเพราะว่าเป็นคนที่ชอบการคำนวณอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็ส่วนทุกพี่เนาะก็จะชอบอะไรที่มันเขียนโค้ด ก็จะมี Webtech กับ Java รู้สึกว่ามันแบบท้าทายนิดนึงก็เลยชอบ
ใช่แล้วส่วนตัวพี่ก็ชอบ Webtech เพราะว่าภาษา HTML มันเขียนง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ
แล้วก็เวลาเขียนเว็บอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเห็นภาพพอเราเขียนปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าเว็บมาให้เราอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ค่ะแล้วก็สามารถตรวจสอบระหว่างทำไปได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวิชาที่รู้สึกว่าท้าทายนะคะ ตัวพี่ก็จะเป็นวิชา คอมโป เพราะว่ามันเป็น วิชาที่ต้องใช้ logic เยอะค่ะแล้วมันก็แบบว่าเป็นตัวหนึ่งเราต้องเรียนให้ผ่านถึงจะไปต่ออีกตัวหนึ่งได้มันก็เหมือนแบบต่อต่อกันถ้ามันต้องลุ้นทุกเทอมอะว่าจะผ่านไหม ค่อนข้างจะเครียดเลยล่ะค่ะ
ส่วนตัวก็ รู้สึกว่าวิชาคอมโปก็เป็นวิชาที่ท้าทายเหมือนกันค่ะก็ เนื่องจากที่ว่าแบบเราไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนมันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะยากซึ่งช่วงแรกๆตอนของเทอมแรกก็เลย แบบเรียนไปก็คือมีน้ำตาเพราะว่ารู้สึกว่ามันยาก แล้วก็ท้าทายมากค่ะ
สำหรับพี่ก็เป็นวิชา Data Structure INT 200 นะคะ ก็เพราะรู้สึกว่ามันต้องรู้ลึกรู้จริง แล้วก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาเยอะถึงจะเข้าใจค่ะ
สำหรับพี่นะคะจะเป็นวิชา Basic SQL ค่ะ ก็เพราะว่าตอนแรกอ่ะก็คือแบบเหมือนว่าเรียนได้อะไรเงี้ยแต่พอคะแนนสอบออกมาจริงๆอ่ะมันน้อยกว่าที่คิดไปเยอะเลยค่ะ ก็ เครียดเหมือนกันค่ะ
ก็สำหรับพี่นะวิชาที่กดดันอะจะรู้สึกว่าเป็นวิชา Gen อะไรเงี้ยที่มันต้องทำงานกลุ่มเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆยิ่ง Gen 111เนี้ยเราต้องไปทำงานกับ เพื่อนต่างคณะเงี้ยก็กลัวว่าแบบงานมันจะออกมาไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะสำหรับการเรียนในช่วงโควิดนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดก่อนนะคะเพราะอาจารย์ท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่าเปิดก่อนได้เปรียบเอ้ยหมายถึงเปิดโปรแกรมนะคะ ถ้าถามถึงกิจกรรมนะคะในช่วงโควิดว่ามีเยอะหรือเปล่าขอตอบได้เลยว่าค่ะน้อยมากๆค่ะ
หรือถ้าจะเรียนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์ค่ะเพราะว่าพวกเราก็เด็ก63เข้ามาในช่วงโควิด
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าจะหาเพื่อนแบบว่าเปิดเทอมมา แล้วก็ค่อยมาหาคิดว่าน่าจะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะแทบไม่ได้เจอเพื่อน เต็มจำนวนเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าการเรียนถ้ามาคณะก็คือจะแยกเป็นแบบ sec ย่อยๆอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะก็สำหรับเทอมแรกเราก็เปิดเรียนในช่วงสิงหาคมนะคะซึ่งตอนนั้นก็โควิดก็เริ่มเบาบางลงก็เลย ทางคณะก็เลยสามารถให้เราเข้าไปเรียนในตึกได้ค่ะโดยคณะก็จะตั้งจุดแอลกอฮอล์เยอะแยะเลยค่ะแล้วก็มีการ เว้นระยะห่างของโต๊ะเรียนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดค่ะ
ค่ะระยะห่างนะคะเรียกได้ว่าเกินคำว่าพอประมาณอีกค่ะเพราะว่าห่างไกลกันมากเลยค่ะไปเรียนพร้อมเพื่อนเหมือนไปเรียนตัวคนเดียวค่ะ
ค่ะต่อมาก็สำหรับเทอม2นะคะ เราก็เปิดเรียนในช่วงมกราคม
อ๋อใช่ค่ะเป็นช่วงที่โควิดนั้นกำลังระบาดระลอกสองเลยค่ะ
เอ้ยระลอกใหม่
อ๋อใช่ระลอกใหม่ค่ะ ซึ่งคือ แบบว่ากำลังรุนแรงทีนี้การเรียนก็เลยเป็นแบบออนไลน์100%เลยค่ะ
โดย
พอเราเปิดเทอมมาได้สัก2 สัปดาห์ค่ะถึงจะให้มีสามารถเข้าไปเรียนในคณะได้ในวิชาที่ต้องใช้พวกอุปกรณ์นะคะซึ่งเราแต่ว่าเราอะก็ยังสามารถเลือกได้ว่าจะแบบไปเรียน ออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ซึ่ง พวกพี่ส่วนมากก็จะเลือกเรียนออนไลน์ค่ะเพราะว่าประหยัดเวลาไม่ต้องตื่นขึ้นมาแต่งตัวนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าถามถึงผลเสียของการเรียนออนไลน์พี่พลอยว่าไงคะ
ผลเสียนะคะคิดว่าอยู่ที่ตัวเราเลยค่ะถ้ามีผลเสียก็เกิดจากตัวเราก็คือเราจะสามารถ control ตัวเองได้ไหมว่าให้เราตั้งใจเรียนหรือว่า ฟังไม่วอกแวกอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
เพราะว่าถ้าสมมติว่าสามารถทำได้ก็ ไม่ถือว่าไม่มีผลเสียอะไรค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็สอนครบถ้วน อัดแน่นเข้มข้นทุกวิชาเลยค่ะ
ค่ะแต่ถ้า น้องๆที่จะเข้ามาใหม่นั้นคิดว่าทำไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะพวกพี่ก็ทำไม่ได้
เฮ้ยหยอกเล่น
ใช่หยอกเล่นค่ะ
ก็ สำหรับ การเรียน ในยุคโควิดนะคะ
อ๋อ
ก็
ใครใครจะเรียนออนไลน์ก็ออนไลน์ใครใครจะมาคณะก็มาคณะได้ค่ะตามความสะดวกใจของเราเลยค่ะแล้วก็ถ้าเรามาคณะต้องมั่นใจว่าเราไม่เสี่ยงนะคะ
ใช่ค่ะ
ผลงานที่พวกพี่เคยทำกันมานะคะ ก็จะเป็นโปรเจกต์ตอน final เทอมของเทอมหนึ่งนะ ก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ 2 อย่างก็คือ Webtech กับ Compo
วิชา Web Tech นะคะ อาจารย์ก็จะให้สร้างหน้าเว็บเป็น portfolio ของตัวเอง โดยใช้คำสั่ง HTML ที่อาจารย์เคยสอนมาประยุกต์ใช้ออกแบบให้สวยงาม หรือน้องๆจะหาคำสั่ง HTML อื่นๆจากในเน็ตเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ
แล้วก็อันที่ 2 ก็จะเป็น Compo นะ อาจารย์ก็จะให้น้องๆเนี่ยเขียน Java โดยที่มีหัวข้อเป็นว่า น้องๆเนี่ยสนใจแอปอะไรนะคะ อย่างเช่นพี่กับเฟชชี่เนี่ยก็อยู่กลุ่มเดียวกัน พี่สองคนก็ทำแอปเกี่ยวกับการสั่งอาหารออนไลน์ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วสิ่งที่พี่ๆอยากจะแนะนำน้องๆทุกคนที่อยากจะเข้าคณะไอทีของ Bangmod นะคะ ใครที่ยังไม่มีพื้นฐานของการเขียน Java ที่อยากจะให้น้องๆลองไปทำความเข้าใจกับภาษา Java มาก่อนนิดนึง เพื่อตอนทำแลบน้องๆจะได้ แบบว่ามีความเข้าใจได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ แต่ถ้าน้องๆแบบว่าแบบไม่เข้าใจจริงๆ น้องๆก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยของเราอาจารย์ของเราน่ารักทุกคนค่ะ น้องๆสามารถ ถาม ตรงที่ไม่เข้าใจได้เลย หรือว่าถ้าน้องๆไม่กล้าถามอาจารย์น้องๆก็สามารถถามเพื่อนข้างๆได้ค่ะ และพี่บอกเลยนะคะว่า ในชีวิตมหาลัยเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะเพื่อนจะเป็นคนที่ช่วยเราไปจนจบปี 4ค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะบอกน้องก็คือน้องจะต้องไม่ละทิ้งโอกาสของตัวเอง ก็คือว่าถ้าน้องๆยื่นรอบแรกมาแล้วไม่ติด น้องก็ยังมีรอบอื่น ให้น้องๆยื่นเข้ามา แค่น้องๆยื่นเข้ามา อาจารย์ก็พร้อมเปิดโอกาสให้น้องๆเสมอ ขอให้น้องๆทุกคนเข้าคณะที่อยากเข้าค่ะ โชคดีนะคะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำคณะ IT ค่ะ
สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่มีคำถามเกี่ยวกับ IT สามารถเมนใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ๆ จะมาตอบคำถามกันให้นะคะ
ค่ะ หรือจะทิ้งข้อความไว้ใน inbox page Bangmod GUIDE ก็ได้ค่ะ
นอกจากจะมี IT แล้วนะคะ น้องๆเนี่ยยังไปติดตามวิศวะคอมแล้วก็วิศวะแมคคาทรอนิกส์ในคลิปอื่นๆได้ด้วยนะคะ
ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Bangmod GUIde ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย